สวัสดีครับ คลิปนี้ให้ชื่อว่าเป็นคลิปแห่งงานเปิดตัวกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีหลายเรื่องให้เปิดตัวทั้งในเรื่องของเสื้อ หรือว่าชุดแข่งใหม่นะครับของปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับสเปอร์ก็เปิดตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงการเปิดตัวผู้รักษาประตูคนใหม่ด้วยนะครับเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ครับไปดูที่เรื่องชุดแข่งกันก่อนนะครับก็จะมีความแตกต่างจากฤดูกาลล่าสุดนะฮะจากเดิมที่เป็นสีขาวสีพื้นล้วนๆนะครับมาฤดูกาลนี้ก็จะมีลูกเล่นที่เพิ่มเติมมานิดหนึ่งก็คือเป็น เส้น ตัดนะครับที่มีการเพิ่มนะฮะ การขับเน้นให้เสื้อนั้นมีความชัดแล้วก็มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับมีเส้นขอบนะฮะอยู่ที่ตรงคอแล้วก็แขนทั้งสองข้างนั่นเองนะครับก็เป็นสีสะท้อนแสงสวยงามนะฮะ เห็นแล้วโดดเด่นมากๆเลยนะครับแล้วก็เรื่องของ texture นะครับบนผืนเสื้อเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับถ้าสังเกตให้เห็นดีๆเนี่ยก็จะเป็น เป็นลวดลายนะครับอยู่เต็มบริเวณของตัวเสื้อเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็น เรื่องราวของชุดแข่งใหม่นะครับที่มีการเปิดเผยออกมานะฮะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมตอนที่อีวาน ปริสิตย้ายมา วันที่เซ็นสัญญามีการเปิดตัวชูเสื้อนั้นทำไมถึงชูเสื้อแบบเก่าอยู่นะครับก็เพราะว่ายังไม่ได้มีการเปิดตัวชุดใหม่อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับหลังจากนี้ก็คงจะมีนักเตะที่เซ็นสัญญาเข้ามาแล้วก็คงจะได้ชูเสื้อใหม่กันแล้วนะครับก็รออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นบาสโตนี่หรือว่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสหรือใครต่อใครนะครับที่มีข่าวกับสเปอร์อยู่ในตอนนี้ก็รีบๆเข้ามานะครับมาชูเสื้อใหม่กันนะครับ คราวนี้ มาถึงเรื่องของการเปิดตัว ของเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะครับผู้รักษาประตูคนใหม่ที่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับเซ็นสองปีนะครับย้ายมาแบบฟรีๆ นะฮะก็มีข่าวว่าเซ็นสัญญาไว้ตั้งนานแล้วแหละนะครับแต่เพิ่งจะมีโอกาสได้เปิดตัวก็มาพร้อมกับชุดเหลืองของเขาเลยนะครับสีสวยงามสดใสราศีจับนะฮะผ่องมากจริงๆนะครับ มาถึงเรื่องราวของคนยิงประตูในทีมชาติกันบ้างนะครับนักเตะไก่ของเราก็ยิงประตูกันสนั่นนะฮะในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้เริ่มจากซอนฮึงมินก่อนนะครับอันนี้อยากจะพูดถึงเพราะว่ายิงประตูจากลูกฟรีคิกแบบ เรียกว่าเด็ดขาดจริงๆนะฮะในระยะที่ได้ลุ้นแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยสดงดงามจริงๆนะครับให้เกาหลีใต้เอาชนะชิลีได้สองประตูต่อศูนย์นะครับโดยเขายิงได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยนะฮะ เป็นลูกที่แฟนๆไก่เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าฤดูกาลหน้าขอเถอะให้ซอนเนี่ยเป็นคนยิงเป็นมือวางอันดับหนึ่งได้ไหมในการยิงสังหารลูกฟรีคิกแบบที่ยิงโดยตรงแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้คือเขาก็เป็นตัว เตะลูกนิ่งอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมหรือว่าลูกฟรีคิกที่อยู่ระยะไกลๆที่ต้องเปิดเข้ามาให้กองหน้าได้ลุ้นทำประตูแต่ว่าในลูกที่ยิงฟรีคิกยิงโดยตรงแบบนี้เขาไม่ค่อยได้รับโอกาสเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับที่ขอลองรวมถึงเอริกไดเออร์แต่คราวนี้พอได้มาเห็นลูกนี้แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าซอนฮึงมินเนี่ยมี มีความเป็นเพชฌฆาตเรื่องของฟรีคิกที่น่าจะเปิดโอกาสให้เขาบ้างในฤดูกาลหน้านะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงในเรื่องของฟรีคิกก็ ลองว่ากันเข้ามาดูนะครับจริงๆแล้วในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ มีลูกฟรีคิกที่ซอนฮึงมินยิงเข้าไปนะครับแต่ว่าก็เป็นลักษณะที่แบบ ไม่ได้เป็นระยะอยู่ในระยะยิงเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ลูกนั้นเนี่ยกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาแล้วได้ประตูเลยด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีแววครับคนที่จะมาสังหารฟรีคิกคนต่อไปในฤดูกาลหน้าซอนฮึงมินแน่นอนนะฮะเดนมาร์กก็ เอาชนะ ทางด้านของออสเตรียได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดย ลูกหนึ่งนั้นนะฮะมาจาก ฮอยเบียร์ของเรานะครับ ก็เติมขึ้นไปยิง เสียบมุมอย่างสวยงามเลยนะครับก็ ในการเล่นทีมชาติของเขาเนี่ย เขามักจะเติมจะสอดขึ้นไปเล่นเกมรุกอยู่แบบนี้เป็นประจำนะครับ มีดีทั้งรุกทั้งรับนะฮะจนล่าสุดในฤดูกาลล่าสุดคอนเต้จับมาเล่นในระบบ สาม สี่ สาม ก็ทำได้ดีครับในระบบกองกลางสี่คนนะครับคือในระบบเนี้ยมันต้องเล่นให้มีความสมดุลกันระหว่างเกมรับแล้วก็เกมรุกซึ่งเมื่อก่อนนั้นเขาอาจจะถนัดเกมรับแต่ว่า ผมเห็นตั้งแต่เขาเล่นในยูโรคราวที่แล้วแล้วเนี่ยนะครับก็ขึ้นไปช่วยสร้างสรรค์ได้ดีนะครับกับทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาช่วยสเปอร์ได้ดีทีเดียวในฤดูกาลที่ผ่านมาครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ทำประตูได้แล้วก็ทำสถิติ เรียกว่าสะสมประตูอยู่เพื่อทำสถิติใหม่ก็คือแฮร์รี่เคนนั่นเองนะครับยิงจุดโทษให้อังกฤษไล่ตีเสมอเยอรมันได้นะครับที่จริงอ่ะคู่นี้เป็นบอลหยุดโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเจอกันที่ไหนยังไงรายการไหนเนี่ยแฟนๆก็ต้องให้ความสนใจแต่ว่า ระดับดีกรีความเข้มข้นเนี่ยอาจจะลดน้อยไปหน่อยเพราะว่าไม่ใช่ฟุตบอลโลกไม่ใช่ฟุตบอลยูโรเป็นยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับก็เลยทำให้ความเข้มข้นความกดดันของเกมเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากับฟุตบอลรายการใหญ่ๆแต่ว่า เกมก็สู้กันสนุกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แฮร์รี่เคนถึงแม้ว่า จะได้ลูกโทษในจังหวะที่ตัวเองล้ำหน้าอยู่เนี่ยนะครับแต่เขาก็ใช้ความเยือกเย็นนะฮะยิงเข้าไปได้จนทำให้ตอนนี้ยิงไปอยู่ใน ระดับห้าสิบประตูแล้วนะครับก็ไล่เวนรูนี่ที่ ทำสถิติสูงสุดของทีมชาติอังกฤษอยู่ที่ ห้าสิบสาม ประตูเหลือเพียงแค่ สาม ลูกเท่านั้นซึ่ง ในอนาคตอันใกล้นี้ทำสถิติได้อย่างแน่นอนพูดคุยกันถึงตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างอย่างเรื่องของอเลสซานโดร บาสโตนี่กองหลังอินเตอร์เนี่ยนะครับที่บอกมาตลอดว่าอยากอยู่กับอินเตอร์นะครับตอนนี้มีตัวแปรเข้ามาอีกหนึ่งอย่างแล้วก็คือทีมที่มาเป็นคู่แข่งเราเนี่ยครับแมนยู เตรียมที่จะเรียกว่า จะมาปาดหน้าคว้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีปฏิกิริยาเร่งแบบนี้เราควรที่จะต้อง เร่งดำเนินการด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าอยากได้บาสโตนี่จริงๆนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยก็ ฮะ ทำเกมรุกคืบเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีข้อได้เปรียบแมนยูอยู่หนึ่งคือคอนเต้ นะครับก็มีความสัมพันธ์อันดีกับนักเตะอยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดมากกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วเงินเราก็น่าจะพร้อมจ่ายด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าจะมีแมนยูแทรกเข้ามาผมว่าไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องกังวลใจมากนักแต่ยังไงก็ต้อง รีบดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะครับ ตกลงหรือไม่ตกลงยังไงก็ควรที่จะเคลียร์กันไปเลยเพราะว่าจะได้ไปดู ให้ความสนใจคนอื่นๆต่อไปถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับซึ่งตอนนี้ ก็เห็นมีข่าวแวบๆว่าอาจจะไปมองทางด้านของสเตฟานเดอฟรายสเตฟานเดอฟรายนะครับของอินเตอร์เหมือนกันเนี่ยด้วยนะครับดีลหนึ่งที่มีการ คาดว่าจะมีการปัดฝุ่นขึ้นมาก็คือเปาตอเรสนะครับกองหลัง บี อาร์ เอล เพราะว่าตอนนี้ นักเตะที่เป็นนักเตะสเปอร์แล้วอยู่ในความดูแลของ บี อาร์ เอล ในช่วงยืมตัวฤดูกาลที่ผ่านมาเขาอยากจะซื้อขาดอย่างโลเซลโซเนี่ยมันก็พร้อมที่จะเข้าไปพ่วงอยู่ในสัญญาได้ในดีลสลับตัวกันนะครับถ้าหากว่าสนใจเปาตอเรสเปาตอเรสก็มีข่าวเกี่ยวพันกับแมนยูอีกเหมือนกันนะครับก็ต้องมาดูว่าตกลงนักเตะจะเลือกทางไหนอยู่ต่อเลือกสเปอร์หรือเลือกแมนยูก็ว่ากันไปตอนนี้ดูเหมือนว่าข่าวกองหลังก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้นะครับบัสโตนี่เปาตอเรสหรือว่าสตีเฟนเดอฟรายนะครับแล้วก็สุดท้ายปิดท้ายกันที่เรื่องของแฮร์รี่วิงครับตอนนี้สเปอร์ก็ปักป้ายขาย ในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถยื่นเข้ามาได้เลยก็มีข่าวว่าเอเวอร์ตันสนใจอยู่นะครับก่อนหน้านี้คือมีหลายทีมในพรีเมียร์แล้วก็ทีมจากต่างแดนก็สนใจเขาด้วยเหมือนกันนะครับก็ต้องดูว่าจะจบยังไงถ้าเขาย้ายออกไปมันก็แปลว่าจะต้องมีมิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะครับว่าใครจะเป็นตัวแทนของแฮร์รี่วิงส์กันต่อไปอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้เห็นเวลามีคลิปใหม่ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับเรื่องเล่าในเล้าไก่จะกลับมาเจอกันครับสวัสดีครับ